คณะเกศทิพย์ร่วมกับวิทยุครอบครัวข่าว สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก ภูมิใจเสนอ นิยายชีวิตดราม่าเข้มข้น จากบทประพันธ์ของเพ็ญศิริ บทละครวิทยุโดย ฟ้าคราม ความรักที่ทุกคนอยากมี กลับกลายเป็นพิษร้ายในเวลาเดียวกัน พิษของความรักก่อให้เกิดเพลิงแห่งความปรารถนา ยิ่งปล่อยให้มันเผาผลาญนานวันเข้า ยิ่งก่อให้เกิดความเสียหายมากมาย หรือความรักควรมีสองคน เขาเท่านั้นที่เป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด พิษรักของสองหญิงหนึ่งชาย จะลงเอยกันแบบไหน ติดตามได้ใน พิษรัก เพลิงปรารถนา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาสองทุ่มถึงสามทุ่ม และรีรัน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาตีสามถึงตีสี่ทางวิทยุครอบครัวข่าว สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เริ่มตอนแรก วันพุธที่ หก ตุลาคมนี้